ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้จะมารีวิวคันนี้นะเป็นกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับฝาแดงนะครับคันนี้พร้อมคอกนะ เล่มทะเบียนอยู่นี่นะเอกสารพร้อมโอนรถบ้านแท้ ไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่านะครับ อ่านี่ก็ นี่นะครับน้องปั้นนะครับน้องปั้นนะครับวันนี้ จะมารีวิวด้วยกัน ไปเพื่อไม่เสียเวลาดูรถใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับ มาเดี๋ยวมาดู ใกล้ๆกันดีกว่านะคันนี้เป็นรถปี วันจดทะเบียนนะครับยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าสามเจ็ดนะครับสีฟ้านะครับคันนี้ สีฟ้า บางๆนะครับก็ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้ บี ดี สองห้า นะ อ่า บงสองหกสองสามห้านะครับป้ายทะเบียนไปเดี๋ยวมาดูรอบคันกันดีกว่า ถ่ายให้เห็นเลยนะครับ ตรงไหนมีตำหนิตรงไหนมีร่องรอยก็จะถ่ายให้เห็นเลยนะครับคันนี้รถ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่านะครับ บ้านหนองบัวแก้วนะครับ ขายตามสภาพนะ รถบ้านๆนะ ใช้งานได้ปกตินะครับพร้อมคอกนะครับคันนี้ ขอดูเชสซีก่อนครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะ มีกันชนท้ายด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มียางอะไรนะ แต่สีภายนอกอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะต้องไปทำสีใหม่นะผมว่าเนี่ย รถบ้านๆนะครับ ภายในนะครับ โอ้แต่ครั้งนี้จะมีรอยเจาะใส่ลำโพงแต่ว่าโดนแกะออกแล้วนะครับ กระจกก็ใช้งานได้ ขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ภายในนะครับ เบาะ นี่ครับกุญแจนะไป สตาร์ท ก็เกียร์ว่างก่อนนะ โอ้ติดเลย ติดง่ายด้วย ไป ไปทดลองขับขี่กันดีกว่า โอ้เร่งดี ก็ติดง่ายครับวันนี้ ไม้ขึ้นนะครับวัดรอบขึ้นนะ อ่า ขึ้นครบนะครับ แล้วพวงมาลัยนี่ปล่อยมือได้นะนี่ผมปล่อยมือนะ ปล่อยมือขับนะครับนะ ก็ไม่มีปัญหาครับวันนี้เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ครับ อ่า เครื่องอัตราการเร่งดีนะ ผมจะเลี้ยวยูเทิร์นนี้นะครับ เกียร์เข้าได้ไม่หลุดไม่หลวมนะอ่าเนี่ย เบรกดีครับคันนี้ พวงมาลัยธรรมดานะแต่ว่าเบาครับผมผมขับมือเดียวนะเนี่ยแล้วก็เลี้ยวสบายๆเลย นะครับ มือนึงถือกล้องไปด้วยแล้วก็เนี่ยครับ ใช้งานได้ดีนะผมว่าวิ่งทางไกลได้ไม่สะดุดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะยูเทิร์น ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ก็คันนี้เปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เอกสารพร้อมโอนเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ